มหากรณหาชาดกอันพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดสัตว์โลกนั้นนับเป็นคุณอันมหาศาลนักการหนึ่งในพุทธการสมัยในธรรมสภาได้พันณนาถึงพระคุณดังนี้ขึ้น ตั้งแต่พระพุทธศาสดาทรงตรัสรู้บรรลุสัมโพธิญาณแสดงพระธรรมจักรกับปะวัฒนสูตรแก่พระปัญจวัคคีสแสดงอธทิตตปริยาสูตรโปรดชดินสามพี่น้องโปรดองคุลีมานคนบาปจนตั้งอยู่ในอรหัตผลเสด็จโปรดเหล่าเทวดา80โกด จนบรรลุธรรมประทานสรณะและศีลแก่สุชนทั่วแผ่นดินโลกจระมาเหล่าน้าและครุฑก็ยังได้รับพระกรุณาเมื่อทรงสดับคำสรรเสริญของเหล่าภิกษุสงฆ์พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิชัยตถาคตจะบรรลุอภิสัมโพธิญาาแล้วถึงกระทำตนเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกในการก่อน แม้ยังมีกิเลสอยู่ก็ยังกระทําการเป็นประโยชน์แก่มหาชนมาแล้วเหมือนกันพระองค์ทรงตรัสเล่าอดีตชาติในชาติหนึ่งซึ่งทรงสวยพระชาติเป็นเท้าสัก,กับเทวราชอดีตนิทานในพระชาตินั้นคือมหากรนาชาดทซึ่งในยุคนั้นแผ่นดินพระศาสนาอยู่ในปลายสุดแห่งพุทธสมัยของพระกัสปปสมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระกสปะพุทธเจ้าเสด็จปรินิพานแล้วจนการเวลาล่วงมานานศาสนาก็เสื่อมถอยลงภิกษุทั้งหลายทยอยกันออกไปจากพระศาสนาด้วยวิธีการต่างๆความเข้มแข็งในพระธรรมวินัยย่อหย่อนภิกษุจำนวนมากมีได้ลึกซึ้งในบทพระธรรมอีกต่อไปตูสิจ๊าพี่จ๋าภิกษุรูปนั้นนะ่ะเขาคงไม่ได้สัมผัสความสุขอย่างเราหรอกเนาะนั่นน่ะสิ บวชอยู่อย่างนั้นจะมีน้องนางที่ไหนมารักมาเอาใจดังนั้นแทบไม่ต้องกล่าวถึงพฤติกรรมของผู้คนทั้งหลายเพราะต่านก็พากันประพฤติผิดศีลกันทั่วหน้าทั้งสุราเมรัยและกิเลสกามมามาน้องสาวมานั่งใกล้ๆพี่เดี๋ยวพี่จะเอากำไรวงงามนี้เป็นรางวัลทั้งการล้นชิงทรัพย การฆ่ามนุษย์ด้วยกันเพียงเพื่อสิ่งของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นวันนี้ปล้นได้เยอะเลยเราสบายจริงๆไม่ต้องออกแรงมากมายก็ได้เงินทองเยอะแยะเลยสาธุชนคนดีที่ยังพอมีเหลือชีวิตอยู่ก็คล้ายกับตายทั้งไปหมเพราะบ้านเมืองเวลานั้นอยู่ในขั้นกรียุคเดีย๋ยวทำอะไรพวกเราเลยอยากได้อะไรก็ออกเอาไปเถอะอย่าทำร้ายลูกมีฉันเลยนะขอร้องนะ ทะทออไรเลยคุณใจคาทำด้วยอะไรอ่ะทำไมฉันใจร้ายนะคนยีแย่งแบ่งฝ่ายกันเอาชนะเข็นฆ่าล <c oughs> ้างพลานผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายตนอยากไม่กลัวบาปเก่าเฮ้พวกเราเลุยเว้ยพวกนั้นมันบังอาจมาคิดขัดแย้งกับพวกเรามันต้องทำลายใช่จัดการให้หมดพวกที่ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยวางทางจเจริญแม้แต่เหล่าบัณฑิตก็พากันเสื่อมถอยสติปัญญา ลุกขึ้นมาฆ่าฟันรักษาพวกพ้องและพากันถือเอาอัตตาของตนเป็นใหญ่ศีลธรรมเวลานั้นสิ้นไร้ไม่มีเหลือผู้คนก็พากันล้มหายตายจากกันไปอย่างรวดเร็วนั่นไงพวกนั้นมันมาแล้วหน่อยคิดจะจัดการกับพวกเรามันไม่ง่ายดีหน่อยมัง้งพวกมันหาว่าที่พวกเราคิดผิดเนี่ยพวกมันนั่นแหละที่เชื่อกันผิดผิดอืม แต่บนห้วงสวรรค์อันเป็นที่สุขติของเทพบุตรซึ่งจุติจากการดับขันของคนดีกลับกลายเป็นสวรรค์ว่างเท้าสักกเทวราชไม่เห็นเทพบุตรใหม่จุติขึ้นก็เล็งเห็นถึงสาเหตุโอ้ความเสื่อมโทรมลงของพระศาสนานั่นเองชนทั้งหลายน่ะจึงขาดสิ่งยึดเหนี่ยวให้เกรงต่อบาปอันนี้จ้ามนุษย์เอ้ย ข้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เห็นเหล่ามนุษย์โลกตายลงแล้วไปเกิดในอบายคือนรกขุมต่างๆมากมายคนเหล่านี้ผิดศีลธารทั้งยังข่มเหงรังแกเอารัดเอาเปรียบผู้อ่อนแอไร้โอกาสอยู่เป็นอาจนินองอมรินทราเที จึงทรงตกลงพระไทยจะแสดงปฏิหารให้มนุษย์โลกเกรงกลัวต่อความชั่วลงไปจัดการความชั่วเบื้องล่างกันเถอะมาตุลีเธอจงแปลงกายเป็นสุนัขอสูรอันน่ากลัวเธดมาตุลีเราจะกลายร่างเป็นพรานล,ล่ามนุษย์ควบคุมเธอลงไปยังพระนครข้างล่างนั่นตามพระประสงค์พระเจ้าค่ะแล้วบัดนั้นเบื้องวิมานของสักกัเทวราช ก็บังเกิดร่างสุนัขอสูรขึ้นอย่างน่ากลัวร่างนั้นกำยำดำปลอดโตเท่าม้าพ่วงที่ตัวใหญ่เขี้ยวแยกแสยะเท่าผลกล้วยท่าทางกระหายเลือดนั้นถูกดึงรังไว้ได้วยเชือกคล้องคอ,อเส้นหนึ่งปลายเชือกคือร่างใหญ่โตกว่าของมหาเทพอมรินหรือเท้าสังกะเทวราชนั่นเองทรงแฝงร่างเป็นพรานล่าชีวิตในชุดแดงลิงขาดผ้าแดงตามวิธีของพราน ทำให้มนุษย์กลัวความชั่วกันเถิดมาตุลีแผ่นดินเบื้องล่างเวลานั้นทุรยุคเป็นแผ่นดินพาราณสีในสมัยของพระเจ้าอุตสินนรราชผู้นำที่ไม่อาจกำจัดความชั่วร้ายให้พ้นไปจากประชากรได้เลยแผ่นดินร้อนเป็นไฟเราจะจัดการกับคนชั่วเหล่านี้ยังไงดีนะปัญหาเนี่ยมันช่างหนักจริงๆเมื่อมีสิ่งน่ากลัวลงมาจากฟ้าในเวลานั้น เสียงเสะเทือนเหลือแัลกก็พลันบังเกิดขึ้นฆ่าคนชั่วฆ่าคนไม่มีศีลร, <c oughs> <c oughs> ร่างยักษ์ทั้งพรานถืออาวุธและสุนัขอสูรผิวดำเหาะลงมาบนกำแพงหน้าพระตำหนักพระราชาเราจะฆ่าคนให้หมดเมืองแล้วเอาเนื้อให้สุนักกิน <c oughs> โอ้เช่นนั้นก็รอก่อนเถิดถ้าสุนัขของท่านหิว เราก็จะให้อาหารในพระราชวังทั้งหมดแก่สุนัขของท่านพระเจ้าอุตสิงเข้าพระทัยตามวิสัยผู้ครอบครองว่าพร,รานและสุนักยักษ์ใหญ่กำลังหิวอาหารแต่ครั้นนํำข้าวปลาทั้งหมดของพระราชวังมาให้แล้วก็ยังไม่เพียงพอและครั้นได้เลิกเวลาทั้งเท้าสังกัดทิวราชและมาตุลีราชบุตรจำแลงก็ส่งเสียงดังสะานแผ่นดิน เสียงนี้สะเทือนทั้งสกลจักรวาลชนิดที่มนุษย์ไม่เคยได้ยินมาก่อนข้าไอ้มดเอาเนื้อมันมากินทุกชีวิตในรัศมีร้อยโยนไม่อาจฟังด้วยโสะภาทได้ผู้มีบุญน้อยทำชั่วมากถึงกับเสียชีวิตแม้พระราชาผู้มีบุญญาธิการยังไม่อาจทนทานได้โอ้ยหยุดหยุดเถิด ถ้าต้องการเลือดเนื้อสิ่งใดก็บอกเรามาเถิดเราจะจัดหามาให้สุนัขของเราจะกินเนื้อคนที่เป็นศัตรูของเราเท่านั้นแล้วศัตรูของท่านล่ะเขาเป็นคนเช่นไรเราจะนำตัวมันมาให้ท่านเดี๋ยวนี้พวกมันก็คือคนชั่วคนโลภคนไม่มีคุณธรรมผิดข้อปานาฆ่าสัตว์หลักทรัพย์ผิดข้อกาเมพูดเท็ศซอเสียดยุแยงเสพของมืนเมา และคนอักตันยูไม่รู้บุญคุณอีกทั้งนักบวชทุศีลหลอกปลดความทุกโศกแก่ผู้คนแลกค่าจ้างก็ล้วนต้องเป็นอาหารแก่สุนัขเราเสียงประกาศของพรานจำแหลงกายดังแทกไปทุกอนูอากาศเหล่าคนชั่วที่ยังเหลืออยู่ได้เพราะมีอำนาจกำจัดผู้อื่นได้ยินกันโทษนามหาเทพสกาชเมื่อเห็นผู้คนหวาดกลัวความตายจนพอใจแล้วก็ค่อยๆคืนร่างเดิม ูก่อนมหาราชต่อไปโลกนี้นะจะพินาศเพราะเหล่าประชาชนประมาทพากันประพฤติช,ชั่วตายแล้วไปแออัดอยู่ในนรกกระพุมจงกลับตนตั้งใจไว้ในความดีโดยไม่ประมาเทเถิดพระศาสนาอันเสื่อมโทรมนี้นะจะยืนไปได้อีกพันปีเท้าสกเทวราชแสดงธรรมแล้วก็พามาตุลีกับวิมานของพระองค์ไปแต่นั้นจนบัดนี้ การเวลาก็ผ่านมาแล้วกว่า1,500ปีสมควรสะดุ้งกลัวกันได้หรือยังหนอมนุษย์ในพุทธกาลสมัยนั้นมาตุลีเทพบุตรกําเนิดมาเป็นพระอานนท์เท้าสักกะเทวราชสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า